คอเซียมจอยฟรีจระบีข้อเข่า คอเซียมป้องกันและรักษาโรคข้อกระดูกเสื่อมทั้งระยะแรกและเรื้อรัง
วันนี้ปปชนะครับทั้งสองท่านครับผมอ่านทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับปปชมีมติหกต่อสาม ชี้มูลความผิดนายสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีและนายนพดลปัทนะปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ กรณีที่ครม.ชุดนายสมัครมีมติออกแถลงการร่วมสนับสนุนให้รัฐบาลกัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเป็นมรดกโลก โดยศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าการออกแถลงการร่วมดังกล่าวเข้าข่ายเป็นหนังสือสนธิสัญญาแต่ครม.นายสมัครไม่ได้นำเรื่องดังกล่าวเพื่อขออนุมัติต่อรัฐสภาตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วในมติของปปช.การชี้มูลความผิด กรณีคุณสมัครสุนทรเวชปปช.ใช้คำซึ่งสรุปสรุปนะครับไม่ได้ใช้ผมผมผมไม่ได้อ่านถ้อยคำของปปช.นะฮะแต่ว่าโดยสรุปก็คือปปช.บอกว่า คุณสมัครเนี่ย ไปพูดกับคุณนพดล ในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติให้คุณนพดลสนับสนุนการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารโดยไปลงนามแถลงการร่วม เพื่อ ช่วยนายฮุนเซน ในการหาเสียงเพราะว่ากัมพูชากำลังจะมีการเลือกตั้งปปช.ใช้คำว่าการที่นายสมัครมีสถานะเป็นนายกรัฐมนตรี ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วไปทำเช่นนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ เหลือเชื่อที่จะมีนักการเมืองคนใด ทำแบบนั้น คือเอาการเมืองของ ต่างประเทศเอาการเมืองของประเทศเพื่อนบ้าน มาเป็นเงื่อนไขในการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
ช่วยฮุนเซน ให้หาเสียงเลือกตั้ง ในการ ในเอาในการเอาประเด็นปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกเนี่ยช่วยฮุนเซนให้ฮุนเซนมีมีมีความได้เปรียบในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงปปช.บอกว่านี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่นักการเมืองคนหนึ่งจะมีจิตสำนึกแบบนี้
ก็เป็นเรื่องที่ทรยศต่อชาติตัวเอง
ครับ ครับ
ฮะเป็นเรื่องทรยศต่อชาติตัวเองแต่ผลประโยชน์นะมันเป็นตกไปอยู่ใน ประเทศเขมรหรือคุณฮุนเซนนะครับในลักษณะอย่างนั้น
ครับ อืม อืม
โดยโดยไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อเนื่อง
ครับ
มา อาจอาจทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องเสียดินแดนจริงๆเพราะการกระทำครั้งนี้
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ก็คิดว่าใช้ไม่ได้นะครับแย่มาก
อืม แล้วมันก็ยิ่งสะท้อนใช่ไหมครับว่าการไปลงนามในแถลงการร่วมไทยกัมพูชา ในการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกนั้นมันมีผลประโยชน์ แอบแฝงอยู่ตั้งแต่ที่ทักษิณกับฮุนเซนทำกันมาและตกทอดมาถึงสมัครสุนทรเวชที่เป็นนอมินีของคุณทักษิณต้องสานต่อ
ครับ ครับ
ถึงขนาดต้องทำให้ฮุนเซนได้เป็นได้เป็นนายกต่อไปชนะการเลือกตั้ง
ครับ เพราะ
ลงทุนกันขนาดนี้ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเผื่อ ฮุนเซนแพ้เลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ไอ้โครงการต่างๆที่มันยังไม่ได้เซ็นกันต่อเนี่ย มันจะต้องหยุดชะงักไปเลยไง
อ๋อ อืม
นี่คือทางการเมือง
ถ้าฮุนเซนแพ้เลือกตั้ง
ถ้าฮุนเซนแพ้เลือกตั้ง ไอ้สิ่งที่ตกลงกันว่าปีนี้ นะ จะให้คุณพายัพไปเป็นผู้ว่าเกาะกง ก็ต้องจบ
อืม
นะ
อืม
แล้วก็ปีหน้า จะให้สัมปทานในอ่าว ในพื้นที่ทับซ้อน
ครับ
นะ หรือข้อตกลงต่างๆว่าเดี๋ยวปีอีกสองปี จะให้ใครมาลงทุนในพื้นที่ นะครับ ทางฝั่งกัมพูชา
อืม
ที่จะทำ Entertainment Complex
ครับ
ทำสนามกอล์ฟมีใครบ้าง
อืม
ที่จะได้สัมปทาน
ครับ
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มันถูกปกปิด
อืม เพราะฉะนั้นถ้าผลประโยชน์นี้จะได้สานต่อคุณเซนต้องได้เป็นนายกต่อ
นะครับ ต้องเป็นนายกต่อ
ถ้าจะเป็นนายกต่อคุณเซนต้องชนะการเลือกตั้ง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถ้าผมจำวันที่ไม่ผิด
ถูกต้อง
ห้าหนึ่ง
ใช่
เนี่ยนะครับอ่าและถ้าจะให้คุณเซนชนะต้องเลือกตั้งเขาใช้ประเด็นปราสาทพระวิหารหาเสียงอยู่
ครับ
มันก็ไปลงนามในแถลงการร่วมทักษิณสั่งสมัครสมัครสั่งนพดลต่อ
ถูกต้อง ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วโดยที่กัมพูชาก็ฉลาด
ครับ
โดยไปดึงเอาชาติมหาอำนาจมาร่วมด้วย
อืม
เพราะชาติมหาอำนาจเดี๋ยวจะได้ประโยชน์ด้วย ชาติมหาอำนาจก็ชอบสิครับ
อืม
เพราะจะได้เข้ามาสัมปทาน
ครับ
ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น <coughs> การขุดเจาะก๊าซและน้ำมันในอ่าวไทย การสัมปทาน นะครับ บริหารปราสาทต่างๆในกัมพูชาซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยได้สัมปทานไปแทบจะทั้งหมดเลย
อืม อืม
ห้าสิบ ปีรวด
ครับ
นะครับ แล้วก็ ปราสาทพระวิหารนี่แนวโน้ม ญี่ปุ่นก็จะได้สัมปทาน
อืม
คือทั้งหมดเนี่ย คุณเซนก็จะใช้มหาอำนาจทั้งหลายเนี่ย ซึ่งมหาอำนาจทั้งหลายเหล่านี้ ก็ล้วนแต่เป็นประเทศหลักของยูเนสโกทั้งสิ้นเลย
อ่า
เห็นไหมครับพอมองเห็นภาพไหม
ครับ ครับ
ทำไมพวกนี้ถึงพยายาม จะรับรองให้เป็นมรดกโลก ทั้งๆที่ขัดต่อระเบียบของตัวเองหมดเลยนะ
อืมอืม
อันนี้ต้องขอประณามยูเนสโกเลย
อืม
เพราะหนึ่ง จะขึ้นเป็นเป็นมรดกโลกได้ยังไงเนี่ยเมื่อบริเวณนั้นมีแต่กับระเบิด
ครับ
สอง บริเวณนั้นยังเป็นพื้นที่พิพาทมีกองกำลังทหาร อาวุธเต็มอัตราศึกยันกันอยู่ สองข้อนี้ นะและสามประกาศกฎอัยการศึกนี่ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย มาตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาห้าสิบ
อืม
พื้นที่ศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์เห็นไหมครับ
ครับ
เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยสามข้อใหญ่ๆนี่นะมันเป็น เงื่อนไขสำคัญที่เป็น ข้อที่ยูเนสโกจะพิจารณาไม่ได้เลย
อืม
แต่ยูเนสโกก็หลับหูหลับตาครับเห็นไหมครับตอนนี้เห็นภาพหรือยังว่า
ครับ
ยูเนสโก ก็เป็นองค์กรที่ไม่โปร่งใส
ครับ
เป็นองค์กรที่รับใช้การเมือง ชัดเจนครับ
อืม
เนี่ยผมถึงบอกไงครับว่าเนี่ยเอาแค่สามประเด็นใหญ่ๆว่าพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยกับระเบิดอันตราย
อืม
สองมีกองกำลังทหารยันกันอยู่เต็มอัตราศึกสามประกาศกฎอัยการศึก
ครับ
ผมผมว่าการที่ฮุนเซนเขาหลุดเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
คำพูดอะไรอย่างนี้ออกมาเนี่ยนะครับสาเหตุที่พวกเราเนี่ยขึ้นไปที่เขาที่
ผามออีแดง
ผามอยแดงนะครับ จากนั้นเนี่ยผมว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะรับทราบแม้แต่ประเทศที่อยู่ในยูเนสโกนะครับ
ครับ
อืม
ผมผมคิดว่าประชาชนในประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
ที่เขารักความเป็นธรรม
ต้องเออที่เขารักความเป็นธรรมเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้เหมือนกันที่รัฐบาลของเขาเนี่ยนะครับหรือตัวแทนของเขาเนี่ยจะเอามามาเอาเปรียบประเทศอื่นๆนะ โดยโดยใช้ ใช้กรรมการ
อ่า
ของยูเนสโกเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ต้องรักความเป็นธรรมเหมือนกันว่า
ครับ
จะไปเข้าข้างคนโกงนะครับเพื่อที่จะมาให้ให้ประเทศของตัวเองเนี่ยได้เปรียบเนี่ย
เข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็คงเป็นความหนักใจของ ยูเนสโกตัวแทนที่จะมาจัดสรรตรงนี้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งฮุนเซนเนี่ยก็คงรู้ตรงนี้ดีเหมือนกันว่าไม่ง่ายแล้วนะเพราะว่าข่าวที่ออกไปทั่วโลกเนี่ยมันปิดใครไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศต่างๆถึงแม้จะมีผลประโยชน์นะครับในอ่าวไทยในเขมรก็ตามเขาก็ต้องรักความเป็นธรรมเหมือนกัน
ครับ อืม อืมครับเพราะต้องไม่ลืมว่าถ้ากัมพูชาสามารถขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกได้ได้สำเร็จสมบูรณ์ในวัน
ก่อนวันที่หนึ่งกุมภาห้าสาม
ก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสามคือปีหน้าเนี่ย
ครับอีกไม่กี่เดือนห้าเดือนเอง
ถ้าตรงนั้นเรียบร้อยอ่าถ้าขึ้นได้เรียบร้อยสมบูรณ์เนี่ยนะครับ สามพัน ไร่ก็
ถูกเข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามาบูรณะฟื้นฟูโดยเจ็ดชาติมหาอำนาจ
อืม
รวมรวมกับเขมรอีกชาติหนึ่งก็เป็นแปดนะ
อืม ครับ
ถ้าไทยจะเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยต้องขออนุญาตนะ
ครับ
เอาแล้วเราแล้วเราเข้าไปเนี่ยเราแค่หนึ่งเสียงเขาเจ็ดคนเขาโหวตกันไงเราก็แพ้ทุกทีทุกทีอะครับ
อืม นี่คือการปล้นแผ่นดินโดยอาศัยหนึ่งแถลงการร่วมแล้วก็สองอาศัยมติของ
ของกรรมการมรดกมรดกโลกเห็นไหมครับปล้นแผ่นดินเราเลย
ยูเนสโกคณะกรรมการมรดกโลกปล้นแผ่นดิน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร
เอาไปจากคนไทยทั้งประเทศเลย
อืม
โดยโดยนายโดยอดีตนายกไทยนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของ
ต่างประเทศ
ครับ
ไทยเนี่ยนะเอื้ออำนวย
อืม
นะผมดูแล้วเอื้ออำนวยที่จะทำให้สัญญงสัญญาเนี่ย
ครับ
มันสมบูรณ์นะครับ
แล้วที่จริงปปช
ถึงขั้นถึงขั้นน่าจะเรียกว่าสมรู้ร่วมคิดได้เลยนะครับ
เอ่ออันนี้เขาเรียกว่าขายชาติแล้ว
อ่าครับ
เอ่อปปชเนี่ยนะปปชเนี่ยมีอำนาจ ลงโทษ มาตราหนึ่งห้าเจ็ดเท่านั้นแล้วก็เรื่องทุจริต
อืม อืม
นะแต่ยังนะ ทั้งหมดนี้ยังไม่ได้พ้นผิดในเรื่องมาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
ครับ
เพราะว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ ผู้ใด ทำให้อธิปไตยหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของของ บูรณภาพของประเทศหรือเขตแดนเนี่ยต้องตกไปอยู่กับรัฐต่างชาติเนี่ย
อืม
ประหาร
โทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตเท่านั้นนะโทษสองสถานเท่านั้น
อืม ครับ แต่ว่าทั้งสองท่านเชิญครับเชิญครับคุณวิระ
ซึ่งซึ่งซึ่งทาง คุณสมัครกับคุณนพดลต้องโดนอันนี้ด้วยนะ
อืม
ยังไม่ได้จบนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเผื่อศาลเนี่ยนะครับศาลฎีกาเนี่ยตัดสินว่าผิดจริงตามนี้ ศาลฎีกาอาจจะต้องขยายต่อครับ
ครับ
ว่าแล้วการกระทำอันเนี้ยนะที่ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยมันทำให้เราต้องเสียอธิปไตย